อายุเกิน หกสิบ ปี เสียชีวิต ทายาทรับ สามพัน บาทค่ะ กฎตรงนี้นะคะมาจากพม.หรือที่เรียกว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ซึ่งจริงๆอะค่ะมีการออกกฤษฎีกาตรงนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ลิศราเชื่อว่าอาจจะมีบางท่านที่ยังไม่รู้ค่ะ สาระสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ผู้ที่มีอายุครบนะคะ หกสิบ ปีบริบูรณ์แล้วมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นค่ะ ทายาทเองจะได้รับนะคะ ค่าทำศพเป็นจำนวนเงิน สามพัน บาทต่อรายนะคะ เอกสารที่ต้องใช้แนบก็คือ หนึ่ง ค่ะ ใบมรณบัตรค่ะ สอง ก็คือบัตรประชาชนทะเบียนบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ สาม ก็คือบัตรและทะเบียนบ้านของทายาทค่ะ คุณสามารถไปยื่นเรื่องได้ที่สำนักงานเขตหรืออำเภอที่คุณอยู่นะคะ และสิ่งที่สำคัญก็คือการที่คุณทำตรงนี้คุณต้องขอยื่นเรื่องเนี่ยภายใน หก เดือนนับจากที่มีการเสียชีวิตนะคะ มิฉะนั้นนะคะ คุณอาจจะเสียสิทธิ์ได้นะคะ ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ลิศราด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องดีๆอย่างแน่นอนค่ะ TaxEasyByArisara ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ